เราจะ ไปเก็บขนุนนะคะ อันนี้ก็คือแก่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ นี่ขนุนลูกนี้แก่แล้วนะคะ ใบเขาเป็นสีเหลืองแล้วนี่นะคะ โหลูกใหญ่มากเลยนะในกิโลนี่ เห็นไหมคะ ตาเขาจะห่าง ไม่ใช่เกือบสุกหรือนี่ นี่นะคะ ใบพัดเขาจะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ ถ้าแก่แล้วเห็นไหม นี่นะคะ เราก็สามารถเก็บเอาไปได้เลย เพราะว่าแก่เต็มที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ใหญ่มาก นี่นะคะ ใหญ่จริงๆ ขนุน เราก็เด็ดมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอให้มันสุก แต่ว่าแก่เต็มที่เลยนะคะ เพราะว่าตาห่าง เฮ้ยสุก มันนิ่มแล้วอะ น่าจะสุกแล้วนะคะ เนี่ย มันเริ่มแสดงว่าแก่เต็มที่เลยนะคะ ไม่มีแตกเลยนะคะ ลูกเขาสวยมาก นี่นะคะ อันนี้ก็กิน เหมือนได้กลิ่นหอมเลยนะ เหมือนมันแก่เต็มที่ นี่นะคะ ถ้าสุกยังไง เดี๋ยวจะผ่าให้ดู ไม่รู้ว่า เขาจะผ่าก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ก็เอาเก็บเอาไว้ ลูกใหญ่ เพราะว่ามันเป็นปีแรกที่ออกลูกนะคะ ต้นนี้ เราไม่รู้ว่าเนื้อมันจะดีหรือเปล่า ต้องรอให้มันสุก เดี๋ยวจะผ่าให้ดู ถ้าเขาผ่าก่อนก็คงไม่ได้ถ่ายนะคะ